มาอีกหนึ่งเรื่องที่เรียกว่าคนไทยกำลังจับตาดูกันในเรื่องของการเกิดระเบิดอีกครั้งหนึ่งที่ในพื้นที่ภาคใต้ค่ะเรียกว่าครั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้รับผลกระทบเรียกว่าได้รับความบาดเจ็บนี่นะคะถึงสามนายด้วยกันค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ผู้ว่าจังหวัดสงขลาค่ะเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานเยี่ยมเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี สามนายนะคะที่รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดในพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะ เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาจิตรัตน์ท่านผู้ว่าจังหวัดสงขลา เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน เยี่ยมเจ้าหน้าที่ชุดตรวจสอบและเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือว่า อี โอ ดี ของหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสาม รวม สาม นายที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุกลุ่มก่อความไม่สงบลอบวางระเบิดริมทางรถไฟในพื้นที่หมู่ แปด บ้านโคกม้า ตำบลบ้านนา อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลาค่ะ โดยมีคณะผู้บริหารของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ รวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องของเจ้าหน้าที่ที่รับบาดเจ็บ และผู้บังคับบัญชานำโดยพลตำรวจโทณัฐสิงห์อุดม ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน และพลตำรวจตรียงเกียรติมนประณีต รองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ร่วมรับดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้นะคะ โอกาสนี้ท่านผู้ว่าจังหวัดสงขลาเองได้อัญเชิญพระราชกระแสรับสั่งความห่วงใยถึงเจ้าหน้าที่ชุดตรวจเกาะตรวจสอบแล้วก็เก็บกู้วัตถุระเบิดหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสาม ที่รับบาดเจ็บทั้งสามนาย โดยในส่วนอาการบาดเจ็บของดาบตำรวจวิสิตบัวศรีอายุ สี่สิบสอง ปี ได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะขาข้างซ้ายขาดและขาขวาเกือบขาด แพทย์ต้องตัดขาทั้งสองข้างขณะนี้ยังคงรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นะคะ ส่วนพันตำรวจตรีเอกยศสิริเพนอายุ ห้าสิบสาม ปี มีอาการบาดเจ็บถูกสะเก็ดระเบิดบริเวณแก้มขวา มีอาการหูอื้อแล้วก็ปวดศีรษะ ทางด้านดาบตำรวจสโรชาอนุญาโตอายุ สามสิบแปด ปี ถูกสะเก็ดระเบิดบริเวณดวงตาด้านขวาอาการปลอดภัยดีค่ะ ซึ่งก็เรียกว่าทุกท่านก็ได้รับความเมตตาและก็ยังความปลาบปลื้มปิติที่พระองค์ท่านยังคงห่วงใยประชาชน และก็เรียกว่าต่อครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ด้วยนะคะ ขณะที่ทางด้านพันตำรวจเอกอภิชาติวรรณโกผู้กำกับการปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาท่านได้นำข้าราชการตำรวจในสังกัดกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาจำนวน สามสิบ นาย ร่วมบริจาคโลหิตให้กับดาบตำรวจวิสิตบัวศรีเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี หน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสาม ด้วยโดยทางโรงพยาบาลยังมีความจำเป็นคุณผู้ชมต้องใช้เลือดและก็เกล็ดเลือดจำนวนมากจึงขอฝากประชาสัมพันธ์ค่ะในการบริจาคเลือดกรุ๊ปใดก็ได้ที่ห้องบริจาคเลือดชั้นสองตึกเก่าโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบหกนาฬิกานะคะย้ำว่าทุกหมู่เลือดคุณผู้ชมสามารถจะเดินทางไปบริจาคได้เลยค่ะ นอกจากนี้ทางด้านท่านผู้ว่าจังหวัดสงขลาเองและคณะยังได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลสงขลาอำเภอเมืองสงขลาค่ะเพื่อจะเยี่ยมและก็ติดตามอาการบาดเจ็บของนายสุทธิศักดิ์หมีดเสนอายุ สี่สิบสี่ ปีเป็นชาวบ้านหาปลาในพื้นที่หมู่เก้าตำบลบ้านนาอำเภอจะนะค่ะที่เหยียบกับระเบิดอาการสาหัสขาขวาเกือบขาดถึงเข่าจากเหตุการณ์เดียวกันรวมทั้งมีบาดแผลสะเก็ดระเบิดที่แขนขวาและตามร่างกายแล้วก็ถูกส่งตัวไปรักษาต่อยังโรงพยาบาลสงขลาตอนนี้อาการปลอดภัยนะคะพร้อมทั้งได้มอบเงินจำนวน สองหมื่น บาทและกระเช้าเยี่ยมจากท่านนายกรัฐมนตรีรวมถึงเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนใต้ของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้และศูนย์ปฏิบัติการเยียวยาจังหวัดสงขลาจำนวน ห้าหมื่น บาทเพื่อจะช่วยเหลือเยียวยาผู้บาดเจ็บและครอบครัวในเบื้องต้นนะคะ ก็เรียกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นก็แน่นอนว่าไม่มีใครอยากให้เกิดแต่เมื่อเกิดแล้วทุกคนก็ต้องเรียกว่าให้ขวัญและกำลังใจกับทุกท่านที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้กันต่อไปด้วยนะคะ